แจ๊ก พอแตกตึงมาตึงปันตากอบได้ตำเนียบจอปิวขึ้นรถ
อะไรก็ไม่รู้ เป็นอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เดือดร้อนตอนนี้นี่ไม่รู้จะไปพึ่งพาใครนะ ปัญหาของประเทศชาติฉันเองต้องเอ่อ เข้าไปช่วยเหลือประชาชนเพราะพึ่งนักการเมืองอย่างเดียวนี่มันไม่ได้ผลทำงานไม่ค่อยจะคืบหน้า
พระเจ้าค่ะนักการเมืองก็ตั้งจิตตั้งใจก็เปรียบเสมือนลูกรอยพอพันแม่เข้าไปบริหารประเทศไอ้บางคนอยากให้ทำดีแต่บางคนก็คิดดีจอโกงฮันไอ้เดมันกัดกันอยู่กันลำบากเพราะฉะนั้นเรากระหม่อมเนี่ยเป็นปลื้อๆก็เป็นทหารรับใช้พระองค์ไม่คิดที่เป็นเออก็เรียกว่าไม่คิดที่ไปเป็นนักการเมือง
เหรอครับ
ถ้าช่วยเหลือประชาชนได้ก็ช่วยเหลือต่างอื่นถอดที่นายวัดอ่าถอดประปาโรงเรียนและปณีดีว่าดีว่าไปปล้ำตัวพนู
เหรอครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองนี่ผมไม่ชอบอาชีพการเมือง
ไม่ชอบอาชีพการเมืองเกลียดตีหนึ่งเพราะผมถือว่านักการเมืองบางคน
ทำไม
มีตังเป็นร้อยล้านพันล้านเรียนลูกเดียวไม่กี่ที่เจอกินบุญอยู่รอดปี
นายรู้ได้ยังไง
ผมกว้างตัวทัด เราองไม่เห็นนักการเมืองเวลาก็ขึ้นเวทีอภิปรายไม่เห็นเขาเล่นคนคนจัดไม่เอ้ยเล่งแรงว่าไม่ตัง
พูดยังไง
เออนี่ท่านประธานครับ คือตอนนี้กับผมอยากเรียน ผมจะขอเรียนท่านประธานแต่ไม่เจอกินมั่งวะ แรงว่าน้อยเบิ้ลแต่ว่าเรียน ผมมาแต่อยากเรียนพูดผลลัดกันดีก็ได้กิน
จริงอย่างนั้นครับ
คนที่ผมรักว่าเพื่อนขอรบแต่รุ่นก็คือตันชวน
ชอบนายชวน
กับชอบนายชวน
ทำไมนายพูนเป็นคนที่ถือคนบ้านเดียว
ไม่ใช่ตื้อ นายชวนก็อยู่ตรัง
แล้วบ้านพูนอยู่ไหน
ผมอยู่ว่ายอดนี่
อ้าวแล้วว่ายอดมันที่ไหน
เออตรัง
ถือคนบ้านเดียวเหรอ
ไม่ใช่ตื้อแต่ว่าที่รักนายชวนไม่ใช่รักพันปลื้อผมเอ็นดูแกเด้
สงสารครับไปสงสารตั้งทำไมท่านชวนน่ะท่านไม่ได้ลำบากอะไร
คือผมเอ็นดู เอ็นดูว่าน้ำเรียนนี่แตงของมุกแกครับ
อะไรนะ
เอ็นดูว่าน้ำน้ำเรียนนี่แตงมุกนายชวน
รู้ได้ไงน้ำทุเรียนจะแทงจมูกนายชวน
ไม่เห็นเวลาแกขึ้นเวที แกว่า
เออนี่ท่านประธานครับ คือตอนนี้กระผมเองอยากจะกราบเรียนนะ
กราบเรียนกับแตงมุกไม่ได้ไปโรงพยาบาลแล้ว เออ เราขนาดนุ่นก็ไม่ต้องกราบเลย
เรื่องอะไรอะผมเนี่ยคนที่ไม่ค่อยจะมีการศึกษาเนี่ยนะมันถึงเป็นอย่างนี้ ก็บอกแล้วว่าคนที่ เออไม่มีความรู้จะเสมือนงูที่ไม่มีพิษเพราะนั้นวิชาหรือการศึกษานี่เราต้องหมั่นหาใส่ตัวไว้
พระเจ้าขาม่อมพอ
คือฉันจะบอกอธิบายให้นายพูนได้ฟัง คำว่าเรียนเนี่ยนะมันไม่ได้หมายความว่าทุเรียนหรือผลไม้ไปได้ทุกอย่าง
แล้วเรียนมันไม่ความว่าปลื้ม
เรียนเนี่ยตามความหมายจริงมันก็คือบอก
ให้ได้
เรียนคือบอก
คือแนวล่ามใจเรียน
อะไร
เห็นว่าเรียนคือบอก
คือคำว่าเรียนกับคำว่าบอกนี่มันความหมายเดียวกันฉันจะอธิบายให้ได้ฟังเอาละนะ สมมุติว่านายพูนเนี่ยคุยอยู่กับคนรุ่นราวคราวเดียวอายุเท่ากันศักดิ์ศรีฐานะเท่าเทียมกัน เพื่อนฝูงกันเนี่ยนั่งพูดกันในวงเล่าอะไรก็ตามแต่เออนี่ฉันมีเรื่องอยากจะมาบอกแกอ่าแต่ถ้าเจอผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องเปลี่ยนจากบอกพูดว่าเรียนผมมีเรื่องอยากจะมาเรียนท่าน จำเอาไว้เวลาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องพูดเรียน
เวลาแรงกับผู้ใหญ่ต้องแรงเรียน
ใช่
ถ้าเราเข้าไปพบกับนั้นเราต้องแรงนุ่น
แล้วแต่ความคิด
รบอย่าทะเลาะกันทุกวัน
พี่บุญนี่ชอบทะเลาะกับพี่เป็ด ทะเลาะกันทำไมกับหนักหนาล่ะคะ
เครียดอยู่มันไม่เข้าใจไหนวันวันงานไม่ทำแม่เอ้ย ข้าวไม่หุ้งแกงไม่แกงแกงอย่างเดียว พอได้เล่นแกงแล้วปวดหัวยาป่าร่างก็กินมันเป็นแป้ง เอาตังค์นี่มาเล่นนักหน้าจอบนักหน้ากับเล่นแกงแม่เอ้ย มึงเล่นใจนักหน้าเล่นแกงกูตามเลย
ตามตามได้กูไหนพูดกูเล่นแกกับเบียร์กูตามกูไม่เจ็บเบียร์แม่มึงจักมาเกี่ยวกับเจ้าพ่อมึงแต่ว่ากูนักปีแล้วกูแล้ว